สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูเหมียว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 อีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะตรงกับวันอังคารค่ะ วันอังคารสีชมพูนะคะ วันอังคารสีชมพู อ่านเป็นภาษาอังกฤษว่า Tuesday Tuesday วันอังคารสีชมพูนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ครูเหมียวมีอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้บ้างนะ เดี๋ยวเด็กๆไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และเด็กๆก็จะรู้ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร ไปเลยค่ะ เด็กๆคะตอนนี้นะคะครูเหมียวอยู่หน้าบิ๊กซี เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าโรงเรียนกันนะคะ เด็กๆไปกันเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ อ่า นี่ผ่านร้านขายยาด้วยค่ะ ผ่านอะไรคะร้านแอร์ เด็กๆเห็นไหมคะ ผ่านร้านแอร์ ผ่านหมู่บ้านพร้อมสุขเนี่ยหมู่บ้านพร้อมสุขนะคะ อ่า ผ่านร้านค้า ผ่านหมู่บ้านต่างๆเลย เด็กๆเห็นไหมคะข้างทาง นี่นะคะ อ้าวด้านหน้า ด้านหน้าเป็นร้านค้า เด็กๆจำทางได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราไปเลยนะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ เราจะตรงไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าเด็กๆจำทางได้ไหมเอ่ย อ่า ผ่านร้านนี่วัสดุอุปกรณ์เห็นไหมคะ ผ่านร้านวัสดุอุปกรณ์ เราเข้าป่าโคเราแล้วนะคะ นี่จำได้ไหมเด็กๆ นี่คือเส้นทาง เส้นทางที่เราจะเข้าโรงเรียน เด็กๆจำได้ไหมคะ ผ่านบ้านคนเห็นไหมคะ ผ่านบ้านคนอ่า ผ่านหมู่บ้านคน มีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะเลย เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นป้ายชื่อโรงเรียนไหม เด็กๆดูนะคะ นี่ ผ่านบ้านเห็นไหมผ่านบ้านคน อ่า ผ่านร้านอะไร ผ่านร้านนา ร้านกาแฟ ผ่านร้านกาแฟ ผ่านร้านลุงปุ้ย นี่ร้านลุงปุ้ย เห็นไหมคะ ร้านลุงปุ้ย แล้วนี่เด็กๆคะนี่ป้ายชื่อโรงเรียนเรา โรงเรียนเทศบาลวัดป่าโค ข้างๆกันก็เป็นพิรยานาวินเห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราจะเลี้ยวนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าโรงเรียน เราเลี้ยวซ้ายเข้าโรงเรียนเรา เด็กๆสังเกตที่ซุ้มประตู เห็นไหมซุ้มประตูวัด เราต้องเข้าทางซุ้มประตูวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เราจะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาคือทางนี้ เข้าไปเลย เราจะเข้าไปเลย เห็นตึกไหมคะ นี่คือตึก อ่า ตึกของเรา ตึกสี่ชั้นหลังใหม่ แล้วนู่นโรงเรียนเรา อ้าว ด้านข้างนี้นะคะ จะเป็นอะไรคะ เป็นวัดค่ะ วัดอะไรเด็กๆจำได้ไหม เด็กๆจำได้ไหมคะ วัดอะไรคะ นี่คือวัดป่าโคนะคะ นี่วัดป่าโค ที่เราเห็นอยู่นั่นคือโบสถ์นะคะ โบสถ์วัดป่าโคนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่คือโบสถ์วัดป่าโค แล้วหลังเจ๊เตี้ยนั้นคือวิหารหลวงพ่อขาวนะคะ วิหารหลวงพ่อขาว ขับไปต่อเลยค่ะ แล้วฝั่งนี้ก็คือโรงเรียนเรานั่นเองเด็กๆเห็นไหมคะ นี่คือโรงเรียนเราค่ะ โรงเรียนเราขวามือคือโรงเรียนเรานะคะ สูงมากเลยเด็กๆนี่คือโรงเรียนเราค่ะ ไปต่อ นี่คือโรงเรียนเราค่ะ โรงเรียนเรานะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นวัดป่าโคนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นวัดป่าโคมีต้นไม้มากมายเลย ฝั่งขวามือก็จะเป็นโรงเรียนเราเห็นไหมคะเด็กๆ ขวามือจะเป็นโรงเรียนเรานี่ตึกอนุบาล แล้วตึกสูงนู้นก็คือตึกประถม แล้วตึกฝั่งนี้ คือตึกใหม่นะคะ ตึกใหม่ ขับตรงไปเราใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆ ขับตรงไปค่ะ อ่า ซ้ายมือนี่ก็คือวัดป่าโคนะคะ ที่เด็กๆเห็นนั่นคือศาลาการประเรียนนะคะ แล้วตรงนี้ คือเมนนะคะ เราจะเลี้ยว เลี้ยวขวาค่ะเข้าโรงเรียน นี่คือประตูโรงเรียนนะคะเด็กๆ เราจะเลี้ยวขวาเข้าประตูโรงเรียนแล้ว เข้าโรงเรียนแล้วค่ะ เข้าโรงเรียนแล้วเห็นไหมคะนี่ทางโรงเรียน แล้วขวามือเนี่ยคือหอพระ หอพระเด็กๆจำได้ไหมนี่คือหอพระนะคะ ทางนี้ก็คือ อาคารสองชั้น ฝั่งนี้ก็คือ ตึกอนุบาลค่ะ ตึกอนุบาลเด็กๆเห็นไหม เป็นตึกอนุบาลนะคะ เข้ามาด้านใน เข้ามาด้านใน นี่เป็นตึกอาคารไม้ เห็นไหมเด็กๆเห็นอาคารไม้ไหมคะ นี่คือตึกอาคารไม้ และขวางขวามือก็คือตึกพี่ประถม นี่ตึกพี่ประถมนะคะ ตึกพี่ประถม นี่สูงมากเลย อันนี้ก็เป็นประตูทางขึ้น ไปเรียนที่อาคารประถมนะคะ ส่วนตึกข้างหน้านี้นะคะ เป็นตึก โรงยิมหรืออาคารอเนกประสงค์นะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ อ้าว เราถึงโรงเรียนแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ อ่าครูเหมียวพาเด็กๆไปไหนนะ เราพากันเดินทางใช่ไหมคะ ตามเส้นทางมาโรงเรียนเทศบาลวัดป่าโคกันใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆพอรู้แล้วใช่ไหมว่าครูเหมียวจะสอนเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เรายังอยู่หน่วยที่สิบอยู่นะคะ หน่วยนี้มีชื่อว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ค่ะนะคะ สาระที่สองเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ สอนโดยคุณครูสุพรรษาเกิดปราดหรือครูเหมียวเองนะคะ วันนี้ครูเหมียวจะสอนเรื่องอะไรค่ะ เรื่องที่สองนะคะเกี่ยวกับที่อยู่และแผนที่ของโรงเรียนนะคะอืมครูเหมียวพาเด็กๆอะไรคะอ่ามาโรงเรียนตามเส้นทางใช่ไหมผ่านอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะกว่าเราจะมาถึงโรงเรียนเทศบาลวัดป่าโคเราก็ผ่าน อ่าผ่านสิ่งต่างๆมาใช่ไหมคะหลากหลายเลยอย่างเช่นอะไรคะครูเหมียวผ่านบิ๊กซีผ่านร้านซ่อมแอร์ผ่านหมู่บ้านผ่านร้านค้า ผ่านวัดใช่ไหมคะอ่าเส้นทางที่จะมาโรงเรียนเทศบาลวัดป่าโค เด็กๆเห็นในคลิปแล้วใช่ไหมอ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะครูเหมียวจะพาเด็กๆไป ฝึกอ่านออกเสียงผสมกับสระง่ายๆก่อนนะคะอ่าวันนี้มีอะไรมาฝากค่ะภาพนี้คืออะไร ภาพนี้คือตัวอะไรเด็กๆรู้จักไหมรูปภาพนี้คือออกเสียงจอ จอนะคะคือจออะไรจอจานนะคะจอจานค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านนะคะอ่านออกเสียงผสมสระง่ายๆกันเลยดีกว่าค่ะ สระตัวแรกคือสระอะไรสระอะนะคะอ่านว่าจอ จออะจะ จออะจะ ต่อไปจอกับสระอานะคะอ่านว่าจออาจา จออาจา ต่อไปนะคะจอ กับสระอิอ่านว่าจออิจิ จออิจิ ต่อไปค่ะจอกับสระอีจอกับสระอีจออีจีจออีจี จอจานกับสระอึอ่านว่าจออึจือจออึจือ จอกับสระอือจอกับสระอืออ่านว่าจออือจือจออือจือ จอกับสระอุจอกับสระอุอ่านว่าจออุจุ จออุจุจอกับสระอู อ่านว่าจออูจูจออูจู เดี๋ยวไปอ่าน อีกหนึ่งครั้งนะคะคำแรกคือจออะจะ จออาจา จออิจิ จออีจี จออึจือ จออือจือ จออุจุและจออูจู จอนะคะจอจานออกเสียงจอ มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะอยู่ที่เสริมทักษะ เล่มหนึ่งหน้าแปดสิบสองนะคะเด็กๆไปอ่านคำสั่งแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ ฝึกอ่านภาษาไทยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่อง ที่อยู่และแผนที่โรงเรียนกันเลยค่ะ นี่เห็นเสาธงแบบนี้ ใช่ไหมคะ สถานที่ที่มีเสาธงชาติ นอกจากโรงเรียนแล้วก็จะมีสถานีตำรวจนะคะ แล้วก็อะไรนะคะ ค่ายทหาร นะคะ ค่ายทหารก็จะมีธงชาติ สาม สถานที่นี้จะมีธงชาติไทยเหมือนกัน แต่ลักษณะตึกจะแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าโรงเรียนเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่อยู่ของโรงเรียนเราเป็นอย่างไร อ่า เราเห็นอะไรคะ ป้ายชื่อโรงเรียน โรงเรียนเราชื่อว่าอะไร โรงเรียนวัดป่าโค นะคะ มีอะไร มีอาคารสี่ชั้นหลังเก่า เป็นที่เรียนของพี่ประถม มีอาคารสี่ชั้นหลังใหม่นะคะ เป็นอาคารอเนกประสงค์นะคะ เอ่อ เป็นอาคารห้องพิเศษนะคะ แล้วก็นี่อะไรคะ ตึกอนุบาลนะคะ ตึกอนุบาลใช้สำหรับนักเรียนอนุบาลเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสนามหญ้าใช้อ่าเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลนะคะ เล่นอะไรก็ได้ที่เอ่อเราอยากจะเล่นนะคะ อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณครูนะคะ แล้วก็ที่ตั้งที่อยู่ของโรงเรียนนะคะ ที่อยู่ของโรงเรียนก็คือหนึ่ง ทับเก้าสิบเก้าหมู่ที่หก ตำบลหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รหัสไปรษณีย์หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ นี่คือที่อยู่นะคะ ที่อยู่ของโรงเรียนเทศบาลวัดป่าโค โรงเรียนเทศบาลวัดป่าโคตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่บริเวณในพื้นที่ของวัดป่าโค นะคะ แล้วก็มีเลขที่ตั้ง หนึ่งทับเก้าสิบเก้า หมู่หก ตำบลหันตรานะคะ อยู่ในเขตเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะ และนี่เป็นแผนที่แบบนี้หน้าตาแบบนี้คือแผนที่นะคะ แผนที่ของโรงเรียนนะคะ เมื่อเราเข้ามาในโรงเรียนเราจะเจออะไรบ้าง อันนี้เป็นแผนที่คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูแผนที่ที่ครูเหมียวเขียน และทำขึ้นมาให้เด็กๆดูกันนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ เราเดินทางเข้ามาเราก็จะเจอป้ายชื่อโรงเรียนเทศบาลวัดป่าโค แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย เราก็จะเจอร้านกาแฟ ร้านลุงปุ้ย ร้านขายของชำนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้าซุ้มประตูวัด ก็จะเจอวัดป่าโคนะคะ เจอวัดป่าโคทางซ้ายมือ แล้วก็ขวามือเจอตึกสี่ชั้นหลังใหม่นะคะ แล้วก็รั้วของโรงเรียนนะคะ พอเราขับเข้ามาเดินทางเข้ามาอีกเราก็จะเจอวัดป่าโคอยู่ทางซ้ายมืออยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลี้ยวขวาเข้าประตูโรงเรียนมาเลยนะคะ จ จะเจออะไรคะ เจอ อาอาคารเรียนอนุบาลนะคะ ตรงมุมนี้จะมีหอพระ เจออาคารเรียนอนุบาลแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินมาเรื่อยๆ แล้วเราก็ เข้าโรงเรียนได้เลยนะคะ เข้ามาภายในโรงเรียนเราก็จะเจออะไรคะ ตึกค่ะ ตึกสี่ชั้นหลังเก่านะคะ ที่สำหรับใช้เรียนสำหรับที่ประถมนะคะ เราก็เข้ามาภายในโรงเรียน ก็จะมีสนามอะไรคะ สนามหญ้าหน้าตึกสี่ชั้นหลังเก่านะคะ นี่คือแผนที่นะคะ แผนที่โรงเรียนเทศบาลวัดป่าโคคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปดูครูเหมียวเขียนแผนที่นะคะ แผนที่ โรงเรียนเทศบาลวัดป่าโคนะคะ เส้นทางการมาโรงเรียนว่า จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ